ข่าวแรกเป็นเรื่องราวหัวใจของนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดกับหมวดหมีที่ดูเหมือนว่าจะตัวติดกันตลอดเวลา แต่สาวแพนก็ยังไม่ออกมายอมรับกับสถานะแฟนสักทีแหมชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่า ถ้าหมวดหมีเกิดโดนสัมภาษณ์ขึ้นมาบ้างจะได้คำตอบยังไง ไปถามสาวแพนกันเลยค่ะ
โอ้โหเตรียมไปแค่การเตรียมตัวล่วงหน้าเหรอ มันยังไม่ถึงวันนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อะไรนะคะ สัมภาษณ์วันนี้ก่อนแล้วกัน
วันนี้เขามาเปล่า
วันนี้มาไหมคะวันนี้จะมาดูไหมคะ
อะไรนะคะ
วันนี้จะมาดูเราซ้อมไหม
วันนี้ให้เราอยู่ด้วยกันดีกว่าเนาะ เนี่ยเรามาสัมภาษณ์กันเนาะโอเคแล้ว
อ๋อ อ๋อเราคือเราอ๋ออย่างนี้
เราเนี่ยพวกเราเนี่ยค่ะ
อาค่ะแพนคะเหมือนช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็จะมี
บริการ
คนมาคอยรับ
บริการ
คุณแม่อะค่ะ
ไปต่อไม่ถูกเลยค่ะคุณแม่เนี่ย
หนุ่มนี้มียศ
อ่า
อ๋อ
ยศร้อยตำรวจเอกอะค่ะ
คนนั้นแหละ
ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ค่ะ
ดูเหมือนเปิดเผยมากขึ้นไหมคะ
ปกติค่ะ
สถานะนี้เรียกว่าคนรู้ใจได้เต็มปากหรือยัง
อันน่ะน่ะ เอาเรื่องอื่นดีกว่านะคะ
อย่างช่วงนี้ซ้อมหนักพี่ก็เป็นห่วงคอยส่งนะข้าวส่งน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรถก๋วยเตี๋ยวมาตั้งให้ที่นี่แล้วเนี่ยค่ะ
จริงไหม
แต่ก็คือ
เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ตลอดเนี่ยค่ะ